สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้มาดูสองพี่น้องเขาเล่นด้วยกันนะครับฝนตก ทับทิมก็เล่นนะครับ คึกคักน่าดูเลยนะครับแม่ เด็กเด็กหิวนม เด็กหิวนม ฝนตกหนักมาก นะครับ คอกแม่โบนะครับเปียกไปครึ่งคอกแล้ว เอ๊ะ อะไร เออไปไปเล่นน้ำฝน ไปเล่นน้ำฝน ไปเด้อ ดูเด็กจะไปเล่นน้ำฝนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อ๋อ ดูเขาจะทำไหน เอาสายยางอีกแล้ว อืม เออเออเอา เอา เอาพันตัวเองแล้วนั่น วันนี้จะไปรดน้ำต้นไม้นะครับ นั่นนั่นนั่น ดูดูดูชวนกันเล่นแล้ว เฮ้ป้ามั่งมี ป้าเลยป้า ป้าสายยางนี่ชอบมากเลยครับ โอ้ยทับทิมก็เล่น คือทับทิม เออทับทิมนอนไปแล้วนะครับ ขอนอนก่อน โอ้ สนุกกันใหญ่เลยฝนตก คึกคักนะแม่ดู โอ้ยเนาะ ตกหนักจริงนะครับ ตกจะเป็นชั่วโมงแล้ว ดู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  ดูปลาทับทิมนอนเล่นแล้วนั่น เอาอะไรไปเล่นอีกแล้วเด้อ โอ้เนาะเออเอา ทับทิมก็เล่นเป็นเด็กแล้วนะครับ ฝนตกคึกคัก เดี๋ยว พากันเล่นอะไรเอาเอาเข้าไป สองพี่น้องเอา ดูนะแม่ดู สนุกใหญ่เลยนะครับ ดู ดูทับทิม ทับทิมทับทิมอยากเล่นด้วย ลาให้ป้าเล่นด้วยเร็ว ให้ป้าทับทิมเล่นด้วย <laughs> ไอ้ตูโด่งแล้วป้าทับทิมนี่ โอ้ เห็นเด็กเล่นก็เล่นเป็นเด็กเลยนะครับเอ้ย เอ้ยมามี มามีพากันทำอะไร เออทับ เฮ้ยเฮ้ย เอาเอามานี่วิ่งไปแล้ว เห็นพี่มากมีเล่นนะครับกลัว กลัววิ่งไปหาพี่สร้อยแล้วนะครับ เออ ฟาดแรงแท้ ส่วนมันนี่วิ่งไปกินนมนะครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเออ เอาอะไรมาเล่นนะลูก ฮะ เล่นสนุกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเนาะ เบิ้งวะเบิ้งวะ พากันเล่นอะไรดิฮะ ทับทิม ทับทิมแน่แน่แน่ อุ้ยละเอ้ยเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป นี่นี่เห็นเห็นโคลนแล้วเห็นโคลนแล้วจะเล่นโคลนอีก เอ้ยดี เฮ้ย ทิมฮะ ฮะ เอาไปนี่คันอะไรเถอะลูกอะ ฮะ เย้พากันเล่นเลย โอ้ยหนักมากครับแม่ เออ แม่ ดูดูดู อาทับทิมโตแล้วเล่นเป็นเด็กเลยเนี่ยฮะ อ๋อถูก ตกเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแม่ยังไม่หยุดเลย ส่วนเด็กๆก็ชอบนะครับ อากาศสดชื่นดี เออนั่น ลื่นใช่ไหม ขอนอนหน่อย พี่มากมีหนูขอนอนด้วยนะคืนนี้ หนูหนาว หนูนอนตรงนี้นะ ที่นอนหนูเปียกหมดแล้ว หนูจะนอนกับพี่มากมี เดี๋ยวพี่เดี๋ยวป้าทับทิมบอกว่าไม่นอนไม่ได้ที่นอน ที่ ที่มันเต็มแล้ว นี่ นี่นี่ดูดูป้านอนก็เต็มแล้วหนูนอนไม่ได้ สนุกเลยใช่ไหมเด็กๆโอ้ เดี๋ยวทับทิม ทับทิมกับมากมี สองป้าหลาน เยสร้อยก็เยสร้อยก็เริ่มแล้วเยสร้อย ขอเต้นกัน ไม่ว่านอนดีกว่า บรรยากาศน่านอน บรรยากาศน่านอนมาก อุ้ย อะไรลูกได้ยินแม่เรียกปะ ได้ยินแม่เรียกนะครับ ดูแม่เขาเป็นห่วงลูกครับยืน ยืนเรียกลูกอยู่นั้น เฮ้ยมันนี่ ไปไหนฝนตกหนักแล้วเข้าบ้าน ตัดภาพมาที่ลูกนะครับ เดี๋ยวตัดตัดภาพมาที่ลูก หนูกำลังหาอะไรกินอยู่แม่ โอ้อามากมีนี่ก็ อ้า มากมีบอกว่าแบ่งพี่กินด้วยงามงามงาม โอ้ยทำไมมันมอมแมมอย่างนี้ แต่กับแม่ๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแจ้งเตือนนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ สวัสดีครับ